สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม หกเจ็ด นะครับด้านหลังผมนั้นนิดบัวแก้วสกลนครภูพานมาอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้กำลังประดิษฐ์ ทำอะไรเอ่ยเรามาดูกันนะครับ นี่เลยครับนิดบัวแก้วสกลนครภูพาน กำลังนวดแป้งนะครับ เดินเดินเดิน นวดเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะใส่ไส้แล้วครับ ไส้ลงไป
ช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อนนะครับ หมูสับ
เยอะค่ะบอก
มาดูการปั้นจีบ เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำนะครับ test test ซาลาเปาไส้หมูสับนะครับ ปั้นแล้วครับ จับจีบจับจีบ นั่น เสร็จแล้วนะครับ มาใส่ในนี้ นี่นะครับปั้นไว้ ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ลูกนะครับ จัดโดยนิดบัวแก้วสกลนครภูพานอีกแล้วครับท่าน ซาลาเปาไส้หมูสับครั้งแรกในชีวิตอีกแล้วครับท่าน <laughs> ที่นวดแป้งเป็นไงครับ <laughs> ขวดเลยครับขวด ขวดน้ำ
แต่ก็ใช้ได้นะ
<laughs> ใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูอีก อีกสักลูกหนึ่งการจับจีบ <laughs> ครั้งแรก ในการทำซาลาเปาหมูสับนะครับของนิดบัวแก้วสกลนครภูพาน อืม เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนสุกนะครับ
ต้องเอา
ตอนนี้เริ่มเข้าสู่การเข้าไปในหม้อนึ่งแล้วนะครับ
ได้ห้าลูก
เดี๋ยวเรามาดูตอนนึ่งเสร็จอีกทีนึงนะครับ มาที่เตาแล้วนะครับ จะทำการนึ่งแล้วนะครับ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีนะครับ มาดูนะครับซาลาเปา โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยว่ามัน มันสวยงามมาก <laughs> มันฟูจริงว่ะ <laughs> นี่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดู
ห้าลูกจริงๆใช่ไหมได้ห้าลูก
ห้าลูก โอเค อ่ะ ไปให้แปะแปะชิม
ไปดิ
นี่เลยครับ ซาลาเปานะครับ อือหือ ดูดูครับ เรามาลองชิมดูเลยครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อือหือ ดู พอ <laughs> ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห อื้อหือ สุดยอด สุดยอด อือหือ แป้งนุ่มจริงๆ ผ่าน <laughs> อือหือ ผ่านเลยนะครับ นี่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  โอเค แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ซาลาเปาสำเร็จไปแล้วครับ นิดบัวแก้วสกลนครภูพานเดี๋ยวให้นิดบัวแก้วชิม
อร่อยไหมใช้ได้ไหม
<laughs> มาแล้ว ใช้ได้เลย นุ่มด้วย แป้งนุ่มมาก
เวอร์
เออ จริงจริงจริง โอเคผ่าน
ได้เหรอ
ไส้หมูสับนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ แค่นี้นะครับ อ้าว บ๊ายบายหน่อย <laughs>